มาครับ delay ปะเนี่ย delay ก็ช่างมันแล้วนะเพราะว่าอยากเล่นแหละนะครับ สวัสดีสำหรับคนที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังกันด้วยนะครับอันนี้คือเก็บไว้เป็นบันทึกเลย ไม่มาเล่นนานมากอุ๊ยเอาละ กดเริ่มไม่ติดตั้งแต่เริ่มเลยมา cutscene ครับ มาถึงอาณาจักรม็อกวินสักที มืออันแห้งเหี่ยว เสียงมันแบบเสียงขยับที่ อยู่ตรงรังใหม่นี่โอ้โหมีขุยๆตกลงมาด้วย เลือดค่อยๆไหลครับ <laughs> จะได้เข้าไปเล่น DLC แล้วถ้าชนะมันนะ ดูเลือดที่กำลังไหลฮะ โคตร เฮ้ยไม่ได้เช็คเลยว่าเสียงเข้าไหม ดูแค่ใน OBS ว่ามันเข้า ค่อยๆออกมาจากน้ำครับโคตรน่ากลัว โคตร ไม่ได้เช็คเลยว่าเสียงเข้าไหม
Dearest Miquella.
มิคิล่าผู้เป็นที่รักยิ่ง
You must abide
ขอท่านจง พักผ่อนเพียงลำพังสักครู่หนึ่ง
Welcome,
ยินดีต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือน
honored guest, to the birthplace
ยังบ้านเกิดแห่งราชวงศ์อันรุ่งโรจน์ของเรา
of our dynasty.
มาจ้ะ แล้วดวงจาจะนำจะตามเจ้าไปตลอดไป เวิบ เฮ้ย สาดเลือดเหรอจ๊ะ เฮ้ยทริสเหรอ เฮ้ยลืม แล้วผมจะเอาตัวรอดยังไงวะเพราะเลือดผมยิ่งแค่นี้
Is mine.
มิคราเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว จ้า เมื่อกี้คือโดนทุบทีเดียวตายเลยเหรอ โคตรเถื่อน เอาอะไรไปชนะวะ <laughs> เอาอะไรไปชนะวะ ผมถือโล่ทำไมวะผมลืม อันนี้คือเล่นเอาสนุกเลยนะครับ ไม่น่าจะชนะวันนี้ได้ มา อุ้ย
Is mine and mine alone.
เฮ้ย หน่วงหรือว่าผมช้าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่กินไม่มั่นใจ เพราะที่ผมหยุดเล่นไปตั้งนานนะผมอารมณ์เสียกับที่จอยมันหน่วงนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวนะผมลืมท่าอันนี้คือแพรี่ใช่ไหม ปึ๊บ โอเคแต่ถ้าเกิดจับสองมือเป็นอันนี้แล้วก็ โอเคโอเคโอเค มาครับไม่น่าได้แพรี่ฮะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ผมลืมเรา summon ได้มาครับดีเน่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันมานาน เออ อุ๊ย
Is mine and mine alone.
โหและดีเน่แทบไม่โดน งั้นเดี๋ยวให้ดีเน่เป็นกองหน้าเหมือนเดิมฮะแล้วเราก็เป็นกองหลังสนับสนุน ไม่ดื่มน้ำอมฤตด้วยขี้เกียจ ไปลูก เอ้ยลองดื่มสักหน่อยดีกว่าเผื่อจะชนะในรอบเดียวเอาว่าคาดหวัง หวังลมๆแรงๆนี่ โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย มันหันกลับมาทางเราได้เว้ยแต่ดีเน่ไม่ค่อยโดนตีเลยนะโคตรเก่ง เอาละครับ เอาละครับแล้วเลือดผมมีแค่นี้ เฮ้ยอะไรอะทำไมมันล้มได้นังอะ โอ้ซิตโอ้ซิตเอาหรือยังเอาหรือยัง โอ้เฮือ เฮือ อือเฮือ เอาแค่นี้เหรอ เอา เฮ้ยติดขอบสนามวิ่งดิวิ่งดิทำไมไม่วิ่งอะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วจอยจอย
Is mine and mine alone.
คือ ผมอยากให้มีกล้องจับตรงจอยผมมากเลยเมื่อกี้ จอยเมื่อกี้มันแบบ ไม่ขยับเลยอ่ะ คือผมพยายามกดวิ่งอ่ะแบบวิ่งอ่ะ เนี่ยตอนนี้มันยังไม่วิ่งให้ผมเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหแต่แผนเมื่อกี้ดีแล้วนะแผนเมื่อกี้ไม่แย่เลย ถือว่าเมื่อกี้ไม่แย่เมื่อกี้ไม่แย่ เฮ้ยโอเคอยู่นะ อยู่ไหนเอ่ย มาแล้วเราก็โซทรัคเรื่อยๆ เอ้า ดีเน่ลูก
Is mine and mine alone.
ผมเพิ่งสังเกตว่าดีเน่ไม่ได้ไปสู้ แต่มันก็ควรหลบได้ไหมเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมมีปัญหาปุ่ม B บนจอยผมว่ะ ไปลูกดีเน่ ดีเน่ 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 หนูต้องไปสู้แล้วลูกหนูต้องไปสู้แล้วลูก หนูต้องไปหนูต้องไป เอาแล้วนะ โดนสักดอกไหมไม่โดน ผมขอลองเล่นหน่อยนะ เอาว่าลูกกระบาดทำลายล้าง ไม่ถึงระยะของไกลไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไรจ๊ะดีเน่สอยลูกไป โจ้
Is mine and mine alone.
รู้แต่ damage มันน่าประทับใจมากเลย ทำไมรู้สึกมันชนะได้วะ นี่คือผมบอกเลยเนาะผมปฏิกิริยาช้ามากเลย เอาละครับ จันดับแลนนี่ไปครับ ดีเน่ลูกดีเน่ลูก ดีเน่ลูกกูจะตายแล้วลูก โซทรัค เอามานาหมด โอ้ยมาตรงจุดนี้อีกแล้วเอาติดอะไรติดไห ไหใคร ไห อุ้ยดูโอ อ๋อนัสแล้วนัสแล้ว เอาละครับ อีกทีนึง มาแล้วก็ดื่มจะไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก โอ้ย เฉยๆครับนอนๆ ปากดีเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ดีนะมันไม่พุ่งโจมตีมา เนี่ยดีเน่เราสู้ไหวนะเนี่ยจริงๆแล้วอะ ยากกว่าเอ๊ยยากน้อยแบบ ยากน้อยเขาเรียกว่าอะไรยากไม่ยากมาก เฮ้ยผมกดไปล่วงหน้านะเมื่อกี้ เอ้า
Is mine and mine alone.
เฮ้ยดีเน่ลูกหนูเข้าไปสู้ได้เลยไหมดีเน่ลูก ดีเน่ลูก โอ้ tries you tries you เอาละโซทราครับ เอามานาหมดมานาหมด เอาละครับ stamina หมดครับ ดูโอครับ แล้วเดี๋ยวมันกินมันดื่มเลือดด้วยดิ เอาละครับ ดื่มครับ จงดื่มครับ เลือดมันกลับมาขนาดนั้นฮะ เราก็โซทรัคต่อเรื่อยๆครับ เอาระยะไม่ถึง <laughs> ระยะไม่ถึง เอ้ยสาดมาสาดมาไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่คิดทำไมผมถึงรอดวะ เอาละครับ พุ่งไหมพุ่งไหมโอเคทิ้งระยะทิ้งระยะแต่ไม่พุ่ง เฮ้ย เฮ้ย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  ติดหินอีกแล้วติดหินอีกแล้วเฮ้ย โอเค เดี๋ยว ดีเน่ไม่ครึ่งหลอดเลย เฮ้ยทำไมมันเล็งแต่เราวะคราวนี้ ดีเน่ลูก ดีเน่ลูก มันจะตายแล้วลูก
I can see it as clear as day.
ข้าเห็นแล้วชัดเจนแจ่มแจ้ง ราชวงศ์อันรุ่งโรจน์ของเรา ม็อกวิน มหารูนม็อกครับ ชนะได้ไงวะ ความทรงจำของราชาโลหิต ชนะได้ไงวะเนี่ยโคตรงง โอ้420,000เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าเวลาผมอัพเวลทีมันใช้เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้อินไม่ต้องอัพแล้วฮะ จำไม่ได้ว่าล่าสุดคือผมเน้นอัพ Dex หรือเปล่า แต่มานานอยากมากกว่านี้เหมือนกันนะ เลือดเนี่ยไม่อัพแน่ๆ stamina เหรอ stamina ก็น่าสนใจนะเนี่ย4เวลนะฮะ Dex เหรอ Dex 24น่าจะดีไหมนะ ถ้ายิ่ง Dex เยอะ ผมก็ยิ่งแต่มันไล่เร็วขึ้นมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นมากมันต้องรอ Dex ถึง60เลย กับพิศวงเนี่ยน่าสนใจ งั้นถ้าเกิด Dex 2 stamina 2ล่ะ นี่ล่ะ23 23 มานาเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะกำลังดีนะ ไม่น่าจะต้องการมากกว่านี้ ในตอนนี้ Strength เนี่ยไม่ต้องละ Strength ยังก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึง ยกเลิกยกเลิกแป๊บนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดผมจะมีอุปกรณ์หนึ่งที่อยากใส่ เรดูเวียนี้ใส่ได้เนาะอันนี้ใส่ได้ สมมติว่าผมไม่มีเครื่องรางอ๋อไม่ได้ใส่ด้วยโอเค มันจะมีดาบใหญ่อย่างหนึ่งไหมนี่ไง Moonlight Great Sword Strength 16 ครับน่าสนใจมาก Strength 16 ก็อยากเล่นนะ งั้นอาจ Strength 16 ดีไหมนะ และเนี้ย อันนี้ Dex 18 ซึ่งเราก็ถึงละ ก็ใช้ได้ ใช่เหรอวะทำไมผมรู้สึกว่า โอเค โอเค งั้นอันดับหนึ่งนะ คือผมเอา strength สักหนึ่ง เพื่อจะได้ถือดาบใหญ่อันนี้ได้ มันเท่ แล้วก็อันนี้ดาบอัศวินโทร มีสายมีพลังเวทอย่างนั้นด้วย ไม่มีสายดาบใหญ่อะดิ พิศวง20อ่ะ น่าสนใจนะ ไอ้นี่ผมรู้สึกเสียใจอยู่เลยที่ซื้อมันมาเนี่ย ไม่น่ามันมาเลย ลูกตุ้มโดนดาราเด็กต้องสาปแต่สวยครับสวยดี อันนี้น่าสนใจมากนะ มันสวยมากนะเนี่ย หมัดล่ะ หมัดจำเป็นไหม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มีค่าพลังเวทอย่างนั้นด้วย แต่เป็นสายพิศวง โอเค น่าจะไม่มีอะไรละฮะ strength โล่แมงกะพรุน strength 20หรอ จำเป็นไหมนะ จำเป็นไหมนะ มันสวยอะ เป็นประเภทโล่ใหญ่เลยฮะ โล่สวินคาเรียดีกว่า โอเค งั้น โอ้ย เรดาร์มาแล้วเหรอ อันดับแรกครับ strength เอาเป็น 16 ก่อน ที่เหลือก็ จึ๊บ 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 ดีไหมนะ เนาะ ไปครับ โอเค เหลืออยู่ 12,000 มาคุยกับเจ้าหน่อยเรด้า
Ah,
อ้อ
were you guided here by Cardinal Miquella?
เจ้าเอง ก็ตามการชี้นำของท่านมิเคล่า มาถึงที่นี่สินะ
I am Leda.
ข้ามี นามว่าเรด้า
And like you, I was guided by faith along the journey path.
เดินตามการชี้นำ ไล่ ตามรอยเท้าผู้นั้นมาเช่นเดียวกับ เจ้า
Touch the withered arm,
สัมผัสแขนแห้งเหี่ยวตรงนั้น
and thy true will be transported
สิ และเจ้าจะได้รับการชี้นำไปยังดินแดนเงาทมิฬ
to the realm of shadow where Miquella the Kind now dwells.
ที่ท่านมิเคล่ามุ่งไป
My compatriots are there.
สหายของข้ารออยู่ที่นั่นแล้ว
Like us,
เหล่าผู้ที่ตามท่านมิเคล่ามาเช่นเดียว
they have heard Cardinal Miquella's call.
กับพวกเรา
If you can find them,
เมื่อเจ้าพบพวกเขา
they are certain to lend you
ทุกคนจะต้องยินดีช่วยเจ้าแน่นอน ไปเลยเหรอ ไหวเหรอวะ ไปครับ ระหว่างนี้ก็แกะยาคู โอ้โห หันกันมาก่อน หัน โอ้ ไม่มีพรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมบอกกันนะว่าด้วยความที่ไม่เล่น Elden Ring นานมาก แล้วก็ไม่มีใครทำคอนเทนต์ Elden Ring มาสักพักใหญ่แล้วเนี่ย ผมลืมไปเกือบหมดแล้ว จากที่เล่นตอนแรกก็ จำอะไรไม่ค่อยได้ ตอนนี้ยิ่งหนักใหญ่เลย อือหือ โอ้โห แล้วเสียงระฆังมาพร้อมกัน โอ้ พฤกษาเงา ทุ่งสุสานครับ โอ้โห แล้วเราเห็นในตัวเฟอร์นันส์อยู่ตรงนู้นแต่แรกเลย มา DLC แล้วนี่ สวัสดีครับ แหม ไม่ได้มาเจอตั้งนาน เพิ่งเข้า DLC ได้เมื่อกี้อะ เมื่อกี้เลย แต่เดี๋ยวก็ไปละ <laughs> คงไม่เล่นเยอะ คงไม่เล่นเยอะ เพราะว่างานที่ดองอยู่มีเพียบ แต่นี่คือแบบไม่ไหวละ ไม่เล่นมาเดือนแล้วปะ หลายเดือนละ 3-4 เดือน วันนี้เล่นเหมือนเดิมอะ ทุกครั้งที่มาเล่นคือผมจะเล่นเอาแต่ใจมากๆ เฮ้ย อะไรอะ ฮะ อะไรอะ เสียงกรี๊ดเมื่อกี้คืออะไรอะ เมเลเนียก็ยังไม่ได้เจอแน่นอนฮะ ไม่ได้เจอครับ แต่ผมมาเล่นในช่วงนี้นี่คือเขา nerf พวกบอสลงไปเยอะมากเลยนะเนี่ย วัดจากอะไร วัดจาก <laughs> การที่ผมชนะนี่แหละ ถ้าเกิดชนะได้ก็แสดงว่าเขา nerf ลง อะไรอะ ผลราดา ผลขนาดเล็กที่จะเติบโตในเป็นต้นในสุสานวิญญาณ เป็นวัตถุดิบหนึ่งใช้ในการสร้างไอเทมหาได้ง่าย โอเค มีรสขมจัด ไม่เหมาะให้มนุษย์ทาน ให้ใครทานอ่ะ วิญญาณเหรอ โอ้โห นะ 3 เดือน 3 เดือนเองเหรอเนี่ย โห รู้สึกว่าผมไม่ได้เล่นนานกว่านั้นนะ 3 เดือนช่างยาวนานเหลือเกิน ก็ 90 วันเนาะ คุณเนาะ ไตรมาสหนึ่งพอดี เออ เฮ้ย เออ เอ้าหลุด เอ้า เกม crash <laughs> โอ้โห โอเค งั้น ขอโทษด้วยครับ แต่ว่า คงถึงเวลาที่จะต้องไปทำงานต่อแล้ว <laughs> บ๊ายบายนะครับ ขึ้นไปแล้ว บ๊ายบาย